สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม Medieval Dynasty นะครับกับ EP นี้เป็น EP ที่ 6 นะครับโอเคหลังจาก EP นี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปใน EP ที่แล้วในท้าย EP นะครับว่าเดี๋ยวหลังจาก EP นี้เป็นต้นไปนะครับผมจะพักในส่วนของพวก quest ต่างๆของเรื่องราว Unigost นะครับไว้ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะเน้นในเรื่องของการทำภารกิจในส่วนของบทต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ที่บทที่ 5 นะครับคือให้เราทำการ craft ในส่วนของจอบไม้ครับเราก็ทำการหาหรือ craft ครับจริงๆอาจจะว่า craft มันก็ไม่เชิงเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถ craft ในส่วนของถุงเพาะปลูกอย่างง่ายได้นะครับโอเคเบื้องต้นนะครับเราไปดูในส่วนของจอบไม้กันก่อนนะครับ วิธีการ craft จอบไม้นะครับจอบไม้จะอยู่ตรงนี้ครับเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่นี่ครับจะเป็นในส่วนของท่อนซุง1ครับแล้วก็กิ่งไม้5นะครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าผมมีในส่วนของวัสดุเพียงพอหรือเปล่าขออนุญาตเข้าไปดูในส่วนของ กล่องเก็บของกันสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP นี้นะครับนอกจากในส่วนของตัวภารกิจที่ผมจะทำแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวครับที่เราจะทำการย้ายในส่วนของที่อยู่ของเรานะครับไปทำการสร้างหมู่บ้านจริงๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจากใน EP แรกๆนะครับที่ผมบอกว่าเหตุผลที่ผมมาตั้งบ้านตรงนี้สร้างบ้านตรงนี้ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเมืองนั่นเองครับก็เวลาทำ quest ไปมาหาสู่นู่นนี่อะไรพวกเนี้ยมันจะได้สะดวกครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องทำการตัดไม้นะครับหาท่อนซุง สักนิดนึงปึ๊บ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 โอเคครับเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นในส่วนของ ขวานหินนะครับไป ก็ตรงนี้อาจจะมีเก๊กๆกลางๆลืมปุ่มบ้างเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโอเคมา ตึบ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 ต้นสปรูทครับปึ๊บ ท่อนซุงครับมา ปึ๊บเราก็ ปึ๊บมาครับแล้วก็หลังจากนั้นครับทำการคราฟในส่วนของจอบไม้ครับ1อัน ตึบตับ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 แล้วก็ปัญหานะครับก็คือในส่วนของถุงเพาะปลูกอย่างง่ายครับซึ่งเรายังไม่สามารถคราฟได้นะครับเพราะว่าถุงเพาะปลูกเนี่ยมันต้องใช้พวกโต๊ะคราฟนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ต้องมีเหมือนกับ skill เนี่ย เพิ่มมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยต้องทำการเลือกแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้จะเห็นว่าเงินของเราเนี่ยมีเพียงแค่55เหรียญเท่านั้นใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ในภารกิจนี้เป็นต้นไปนะครับหลายๆภารกิจเลยหลังจากนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เงินเป็นหลักนะครับก็เลยคิดว่าถึงเวลาละที่เราจะต้องมาทำการหาเงิน เรียกว่าไงครับแบบจริงๆจังสักทีนะครับโดยที่ผมแนะนำว่าในช่วงแรกนะครับการหาเงินนะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการคราฟในส่วนของมีดหินนะครับไปทำการขายนะครับซึ่งมีดหินเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีหลายคนนะครับแนะนำเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ มันได้ประโยชน์หลายทางครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ craft นะครับการ craft ง่ายก็คือเพียงแค่หาในส่วนของหินแล้วก็ในส่วนของไม้อะไรต่างๆเนี่ยคือทรัพยากรเนี่ยหาค่อนข้างจะง่ายครับแล้วก็ในส่วนของการ craft เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของ การเพิ่ม skill ในการ craft ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่เมื่อเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะการหาเงินในช่วงต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถหาได้หลายวิธีเลย วิธีนอกจากในส่วนของการ craft มีดหินแล้วก็ยังมีในเรื่องของการ craft อาหารนะครับเนื้อแห้งเนื้อตากแห้งต่างๆนะครับไปทำการขายครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะครับการที่เราจะทำเนื้อแห้งไปขายเนี่ยเราจะต้องมีการล่าสัตว์มีนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็เลยอาจจะทำให้มีการเพิ่มขั้นตอน process ในการทำประมาณนี้นะครับก็เลยคิดว่าถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วในส่วนของมีดหินน่าจะง่ายที่สุดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมมีมีดหินอยู่สักประมาณ 2-3 อันก็ตรงนี้โอเค ที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในส่วนของถุงเพาะปลูกอย่างง่ายนะครับราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่55เหรียญก็ในส่วนของการ craft มีดหินเนี่ยคิดว่าทุกคนเนี่ย ถ้าได้เล่นนะครับน่าจะ craft กันเป็นอยู่แล้วแหละแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันไม่ยากนะครับก็สามารถ craft เองได้เลยนะครับโอเคในส่วนของการขายของถุงเพาะปลูกนะครับน่าจะอยู่กับคนนี้ครับตึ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 บ มาเอ็ดวินนายมี ถุงเพาะปลูกหรือเปล่า
How's life treating you? Only the best products here.
ถุงเพาะปลูกถุงเพาะปลูกโอเคครับถุงเพาะปลูกนะครับราคา75เหรียญอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าเรามีอยู่55ครับทีนี้เราอยากจะเอาอะไรขายครับผมมีมีดอยู่สัก ที่ไม่ใช้เดี๋ยวขายไปสัก2อันแล้วกันครับตึบตึบ ตึบตึบ แล้วก็ตอนนี้มีอยู่91เหรียญนะครับมาซื้อในส่วนของถุงเพาะปลูกอย่างง่ายมาก่อนครับ1อัน โอเคกด F ครับในการซื้อนะครับแล้วก็ ปึ๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้เหลืออยู่16ครับ ลาก่อน ครับ
See you soon.
แล้วก็ต่อไปครับ tutorial นะครับขึ้นมาครับบอกว่าวิธีการหาครับว่าเหมือนประมาณว่าบางอย่างเนี่ยต้องบอกว่าในแต่ละเมืองนะครับร้านค้าหรือพ่อค้าที่มีการขายของเนี่ยแต่ละเมืองจะขายไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ซึ่งเราสามารถคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าความรู้กับคนอื่นๆในเมืองได้นะครับซึ่งเราสามารถถามเขาได้ว่าเราอยากจะซื้อสัตว์ตัวนี้เราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนหรือเราอยากจะซื้อเมล็ดพันธุ์นี้เราจะซื้อได้ที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ tutorial นะครับสอนเราว่าเราสามารถเดินทางหรือว่าหาความรู้ว่าแต่ละเมืองแต่ละเรียกว่าไงครับ สัตว์แต่ละอย่างหรือพืชพันธุ์เมล็ดพันธุ์แต่ละอย่างเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปครับภารกิจครับคือการซื้อปุ๋ย15ครับเมล็ดแครอท15ข้าวสาลี15และกระหล่ำปี15ผมแน่ใจเลยครับว่าตอนนี้ผมเงินไม่พอแน่ๆครับก็ก่อนอื่นนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า ในช่วงนี้เนี่ยเราต้องจำเป็นจะต้องใช้เงินครับสิ่งหนึ่งที่เราสามารถหาได้ก็จะเป็นในเรื่องของการ craft ของมาขายนะครับก็ตรงนี้ไปเลือกเอากันแล้วกันครับว่าเราจะทำการ craft อะไรแต่ว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะไปทำหลังไมค์ซึ่งก่อนหน้าที่จะทำการ craft นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าในช่วงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเราจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการย้ายที่อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอย่างแรกนะครับว่าเหตุผลที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองครับเราก็ไม่คิดว่าจะอยู่ จนจบเกมนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไม่เหมาะกับสร้างในส่วนของหมู่บ้านเพราะเนื่องจากว่าตัวพื้นที่พื้นผิวนะครับความราบของมันเนี่ยคือค่อนข้างจะเป็นเนินเขาทำให้ไม่สะดวกต่อการสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะๆครับทีนี้เราก็เลยจำเป็นจะต้องหาพื้นที่ใหม่ๆครับที่มันสวยงามนะครับสิ่งที่ผมอยากได้อย่างแรกนะครับจะต้องติดแม่น้ำครับหรือติดแหล่งน้ำนะครับอย่างที่2ครับอยากจะอยู่พื้นที่ที่มันแบบราบๆครับจริงๆตรงนี้เนี่ยในแผนที่ในเมืองต้องเรียกว่าในประเทศหรือว่าใน แผนที่ในเกมนะครับมีหลายจุดมากเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไปหามาแล้วก็จะมีอยู่ประมาณตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถข้ามสะพานนะครับไปได้หลายทางเลยก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นจุดกึ่งกลางครับในส่วนของเมืองต่างๆนะครับเท่ากับว่า2เมืองนี้คือเมืองบ้านนอกนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะทำการสร้างเมืองแถวๆนี้นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นหมายความว่าที่นี่จะต้องทำการลบทิ้งหรือทิ้งนะครับทีนี้เราจะทำการวางแผนยังไงครับที่ผมบอกมาก็คือผมเนี่ยจะทำการสร้างในส่วนของกระท่อมหรือสิ่งก่อสร้างหนึ่งมันคือ warehouse หรือตัวสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้ทำการเก็บของนะครับตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงครับภายในเกมนี้นะครับห้องเก็บของหรือช่องเก็บของหรือกล่องเก็บของนะครับหรือผมยกตัวอย่างละกันในส่วนของ warehouse นะครับเมื่อเราสมมติว่าเราสร้าง warehouse ตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งตรงนู้นจุดหนึ่ง ในส่วนของกล่องเก็บของใน warehouse เนี่ยทุกที่จะลิงก์เชื่อมโยงเชื่อมต่อกันนะครับหมายความว่าถ้าสมมติเราย้ายที่อยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วและเราทำการ craft อะไรสักอย่างหนึ่งอย่าไปขายของนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบกครับเราเก็บใส่ในส่วนของ warehouse นะครับไว้ที่บ้านครับแล้วทำการสร้าง warehouse ใกล้ๆเมืองครับไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นเดินมาที่เมืองนี้เอาหยิบของจาก warehouse ตรงนี้ไปขายได้แบบง่ายๆครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาครับว่าเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง warehouse นะครับ1จุดคือตรงนี้ก่อนที่จะทำการย้ายหมู่บ้านย้ายบ้านของผมนะครับก็ตรงนี้น่าจะไม่งงนะครับอันนี้เคลียร์นะครับก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะหาที่ในส่วนของการ craft นะครับปึ๊บ แล้วก็ ในส่วนของ warehouse นะครับ warehouse ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมสร้างได้หรือยังนะครับโอเคที่เก็บของครับแล้วก็ชื่อภาษาไทยนะครับคือคลังทรัพยากรระดับที่1นะครับโอเคตรงนี้จะต้องอยู่ไกลจากหมู่บ้านสักเล็กน้อยนะครับโอเคครับก็กว่าจะหาที่มาเหมาะได้นะครับก็ทำการวางเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตรงนี้จะได้ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าอันนี้คือใกล้สุดแล้วนะครับกับการที่เราเนี่ยจะเดินเอาหยิบของนะครับเข้าไปขายในเมืองครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะทำการสร้างในส่วนของ warehouse ตัวนี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมกันต่อนะครับ เอาละครับเราก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับสำหรับหลังคาครับปึ๊บ3 2 1อ๋อยังเหลืออีกจุดหนึ่งครับขออภัย3 7 6 5 4 3 2 1ปึ๊บเรียบร้อยครับสำหรับในส่วนของ warehouse นะครับโอเคเรามาดูในส่วนของ warehouse นะครับเมื่อเราเดินเข้ามานะครับจะมีจุดที่เราสามารถเก็บของได้นะครับอยู่1จุดก็คือตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บอะไรไปก็ได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดอีกทีนึงในตอนที่เรามีลูกบ้านแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเภทที่เราควรจะต้องรู้ครับในเรื่องของการจัดของต่างๆนะครับก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมเอาอะไรที่ไม่น่าจะใช้เนี่ยใส่ไว้ก่อนนะครับพวกเครื่องไม้เครื่องมือนู่นนั่นนี่อะไรสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จอบขวานหินโอเคอันนี้ผมยังใช้อยู่นะครับท่อนซุงไม่ใช้ครับเอาใส่เข้าไปเลยฟางก็ไม่ใช้ครับปึ๊บมีดทองแดงผมก็ไม่ใช้ครับไม่ขายด้วยมีดหินเอาเก็บไว้ก่อนครับเผื่อใช้นะครับฉุกเฉินที่เหลือก็จะเป็นหนังสัตว์ครับที่น่าจะยังไม่ใช้ นึกแห้งเมล็ดหัวหอม เฮนเบน ยังไม่ใช้นะครับโอเคเอาตามนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับจะเห็นว่าณตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะครับมันเย็นมากๆแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผม คิดว่าจะไปทำการฟาร์มเก็บพวกหินกับพวกวัสดุทรัพยากรต่างๆเนี่ยมาทำการ craft ในส่วนของมีดหินนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันถัดไปเนี่ยเราจะได้เอาไปขายครับไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูในส่วนของแผนที่สักนิดนึงนะครับ โอเควันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับคือวันที่3นะครับเท่ากับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นฤดูถัดไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ครับเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการฟาร์มหาในส่วนของพวกทรัพยากรที่จะทำการ craft เป็นมีดหินนะครับเราก็เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็ตอนนี้ผมตื่นขึ้นมาวันใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นฤดูกาลใหม่เลยนะครับพร้อมกับในส่วนของการอัปเกรดภารกิจนะครับเรื่องราวของ Unigost 4ครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวภารกิจเรื่องราวของ Unigost หรือตัวภารกิจที่เป็นในเรื่อง story เนี่ยผมขอข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะกระโดดมาทำในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับเราก็ทำภารกิจบทต่างๆกันต่อนะครับโอเคเมื่อคืนนะครับผมเดินตามหาพวกทรัพยากรต่างๆมากมายครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับเราได้ในส่วนของตัวมีดหินนะครับที่ไว้สำหรับขายเนี่ยทั้งหมด27อันครับผมไม่รู้ว่าเพียงพอไหมแต่ว่าเบื้องต้นอย่างหนึ่งเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราเปิดมาในหน้าของ inventory หรือหน้าเก็บของของเรานะครับมันจะมีราคาบอกอยู่ครับว่าราคา40เหรียญแต่ว่าตรงนี้อย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าเมื่อเราเอาไปขายเนี่ยมีดหินตัวนี้ เมื่อมันขึ้นมาเป็น 40 เหรียญเนี่ยแล้วเราจะได้ 40 เหรียญจริงๆนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าตัวระบบเกมนี้เนี่ยคือของที่มันขึ้นราคามานะครับเราเนี่ยจะไม่สามารถขายของได้ในราคานั้นๆครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้คือที่ผมคิดเองนะครับคือเราเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการค้าขายนู่นนั่นนี่อะไรยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตีเป็นง่ายๆแล้วกันครับราคาที่ขึ้นมานะครับหาร2ครับคือราคาที่เราจะสามารถหรือประมาณการว่าเราจะสามารถขายได้นะครับโอเควิธีการขายครับเราก็เดินทางไปหา จริงๆใครก็ได้ครับ NPC ที่มีการขายของก็คืออย่างที่ผมน่าจะเคยบอกไปแล้วแหละก็คือดูในส่วนของตัวแผนที่ด้านบนนะครับNPC ที่สามารถซื้อของขายของได้จะมีถุงเล็กๆนะครับโอเคมา คุยกับคนนี้ก็ได้ครับแล้วก็วิธี การขายนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า
My wares never disappoint.
ใน NPC แต่ละคนเนี่ยมันจะมีเงินของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับซึ่งนั่นคือทุนที่เราจะสามารถขายของให้เขาได้หรือง่ายๆละกันเขามีกำลังซื้อแค่นี้นะครับโอเคสำหรับคนนี้ครับโดโบรดิก้านะครับมีเงินอยู่ 2,015 เหรียญครับก็ในส่วนของที่ผมจะขายเนี่ยจะเป็นในส่วนของมีดหินนะครับมีทั้งหมด 27 อันซึ่งเราสามารถขายเขาได้แค่ราคา 20 เหรียญเท่านั้นก็คือราคาครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับโอเคเราก็ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างหนึ่งคือมีดหินที่ผมใช้อยู่นะครับจะมีสภาพอยู่ประมาณ 20% ซึ่งจะขายได้เพียงแค่ 4 เหรียญเท่านั้นก็นั่นหมายความว่าสภาพเนี่ย มีผลในเรื่องของการขายหรือราคาด้วยนะครับโอเคมาทำการขายเลยครับตรงนี้ก็ขายมีดหินนะครับหมดเลยน่าจะพออยู่ครับโอเคได้มา540เหรียญครับปึ๊บทีนี้ภารกิจของเรานะครับไปกันต่อครับอันนี้ลาก่อนครับ
Goodbye.
ภารกิจของเราคือการหาปุ๋ยครับ15หาเมล็ดแครอท15เมล็ดข้าวสาลี15กะหล่ำปีอีก15ครับก็คนที่สามารถซื้อได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของน่าชื่อเอ็ดวินหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจอยู่ในนี้หรือเปล่า ต้องขอดูในส่วนของแผนที่ตอนนี้นะครับตึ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 บโอเคอยู่ตรงนู้นครับ ตึบตับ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 โอ้นายเอ็ดวินไม่ทราบว่านายขายมาเอ้ยเดี๋ยวเอ็ดวินเป็นอะไรเนี่ย นั่งร้องไห้ทำไม โอเคมา จะมีอะไรบ้าง
Best goods in the valley.
อย่างแรกครับที่เราต้องซื้อครับน่าจะเป็นปุ๋ยนะครับมีปุ๋ยและปุ๋ยคอกครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมไม่แน่ใจครับมีปุ๋ยนะครับ15แครอท15สาลี15กระหล่ำปี15ครับโอเคอย่าง15นะครับ มา
Hail, friend.
ขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างเอาอย่างแรกนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยธรรมดานะครับไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะครับ15อันครับ
Only the best products here.
F แล้วก็15 15 15 15ปึ๊บทั้งหมด 112.5 เหรียญครับไปแป๊บเดียวเงินลดไปอย่างเยอะมากครับเราก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของเมล็ดครับดูดีๆนะครับว่าต้องซื้อเมล็ดนะครับไม่ใช่ซื้อผลิตผลที่เขาปลูกเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของเมล็ดอะไรครับเมล็ดกระหล่ำปีข้าวสาลีครับผมจำไม่ได้นะว่าเราต้องซื้ออะไรเท่าไหร่เดี๋ยวผมค่อยๆค่อยๆไอ้นี้ดูแล้วกันครับ13 14 15ราคา180ครับปึ๊บ ข้าวสาลีครับ อีก15นะครับตึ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 บโอ้225ครับพอไหมเหมือนจะไม่พอครับไป
Goodbye.
ก็ได้เหลือเมล็ดแครอทนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เมล็ดแครอท15เนี่ยใช้เงินอยู่เท่า
Hail, friend.
ไหร่นะ ครับ
Whatever you need, I got it.
เมล็ดแครอทเมล็ดแครอทอันสุดท้ายแล้วเมล็ดแครอทครับ เดี๋ยวใช้ทั้งหมด15นะครับตึบตับตึบตับตึบตับอ้าวไม่พอ เมล็ดแครอทมีอยู่5เนี่ยอ๋อไม่ใช่ มันเป็นเงินเรานี่นะก็เมล็ดแครอทนะครับผมซื้อได้5โอเคงั้นซื้อมาก่อน5ครับเมล็ดแครอทเนี่ยราคา 7.5 นะครับซื้อขาดอีก10หน่วยหรือ10เมล็ดนะครับก็อีกประมาณ75นะครับโอเคทีนี้ผมไม่พอทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไปเอาสมบัติข้าวของอะไรที่อยู่ในบ้านเรานะครับ มาทำการขายทิ้งดีกว่าก็ตรงนี้เราได้ในส่วนของเมล็ดแครอทมา5เมล็ดนะครับที่เหลือเนี่ยก็ได้มาครบแล้วครับเหลือเพียงแค่เมล็ดแครอทเท่านั้นก็เดี๋ยวเราไปค้นสมบัติกันทีนึงก็อย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะเอามาขายหรือคิดได้ก็จะเป็นในส่วนของพวก เหล้าต่างๆครับเหล้าไวน์ที่เราเก็บได้ครับซึ่งไม่รู้จะกินไปทำไมครับโอเคเปิดกล่องสมบัตินิดนึงเอาในส่วนของพวกเหล้านะครับเหล้าโอ๊ตนะครับขายได้ราคาขวดละ180แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าราคามันไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับโอเคมา เอาไปเลย6ขวดน่าจะพอได้อยู่นะครับถ้าครึ่งหนึ่ง อยู่ไหนนะครับอยู่ไหนละ เหล้า โอ๊ต180อาจจะขายได้สัก90นะครับ9 5 45 9 6 54โอเคน่าจะพอได้อยู่ครับไป มา เป็นพ่อค้านอกจากพ่อค้าขายมีดแล้วยังเป็นพ่อค้าขายเหล้าอยู่นะครับ เอ้ยเหนื่อย โอเคก็อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราทำ quest ในส่วนของบท ที่5ไปก่อนนะครับก็จนกว่าที่มันจะมี quest ให้เราทำการชักชวนคนมาอยู่ในหมู่บ้านครับคืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่าบางคนงงว่าทำไมผมถึงไม่ชักชวนคนมาอยู่ในหมู่บ้านสักทีครับเนื่องมาจากว่าณตอนนี้พูดตามตรงครับเรายังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมมากๆด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ทำการชักชวนครับจริงๆการชักชวนชาวบ้านหรือคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่
My wares never disappoint.
ผมจะเลือกยังไม่ทำครับเพราะว่า คือถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยแล้วเราเรียกคนอื่นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ปวดหัวมากครับโอเคมา ถ้าได้540ครับตามที่บอกเลยขวดละ90นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเมล็ดแครอทครับอีก10นะครับเมล็ดแครอทโอเค F ครับ F เลยตรงนี้อีก10ครับอีก10อีก10ตึบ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  เงินเนี่ยมีเยอะยังไม่ต้องใช้หมดนะครับเพราะว่า ยังมีที่ต้องใช้อีกเยอะนะครับไปครับ ลาก่อนครับ แล้วก็ต่อไปครับคือการเริ่มลงมือนะครับ ปลูกพืชนะครับก็ตรงนี้เนี่ยปลูกพืชผมแนะนำว่าให้เราปลูกไปตาม quest ก่อนนะครับก็คือเราต้องปลูกอย่างน้อย15แปลงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือในตอนที่เราทำการย้ายที่อยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องทำการรื้อทิ้งนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอหาที่เหมาะๆสักนิดนึงเอาประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับก็วิธีการสร้างนะครับให้เราเลือกไปที่สิ่งก่อสร้างนะครับเราก็เลือกไปที่การทำฟาร์มครับหลังจากนั้นเลือกไปที่แปลงนะครับก็จะเป็นการจัดสรรพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกครับ ตรงนี้ผม ถ้าเราวางนะครับเราจะเห็นสิ่งแปลกๆนิดนึงก็คือในส่วนของตัวแปลงเพาะปลูกนะครับมันจะเฉียงๆสักนิดนึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้กี่หน่วยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน1 2 3 4 5เอาเฮ้ย โอเค เอาใหม่ครับ ตรงนี้ต้อง3โอเค3 1 2 3 4 5โดยประมาณแล้วกันครับเราลากไปก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ต้องทำการสร้างก็ได้ครับโอเคต่อไปครับหลังจากที่เราจัดสรรแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปคือการใช้ในส่วนของจอบครับในการขุดเตรียมพื้นที่นะครับไม่ใช่อันนี้ขวานครับอันนี้ขวานผมลืมใส่เดี๋ยวทำการใส่ขวานนิดนึงครับขวานไม่ใช่ขวาน <laughs> ขอไปใส่จอบครับโอเคจอบไม้นะครับเฮ้ยเรามีจอบไม้ใช่ไหมโอเคมา ทำการใส่ครับเป็นสล็อตหมายเลข6นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆครับปึ๊บโอเค1 2 3อ้าวเราต้องปลูกเท่าไหร่เนี่ยโอเคเอา3ก่อนก็ได้ครับถ้างั้นแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยนะครับที่การใส่ปุ๋ยครับคือเราจะต้องทำการติดตั้งในส่วนของถุงอย่างง่ายก่อนนะครับถุงอย่างง่ายนะครับก็คือถุงเพาะปลูกอย่างง่ายครับทำการติดตั้งครับก็เป็นเลข7เรียงไปเลยนะครับตรงนี้หลังจากนั้นให้เราทำการถือถุงไว้ก่อนครับซึ่งถุงตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย เราจะสมมติว่าถ้าเรามีปุ๋ยในตัวเนี่ยมันจะ default เป็นปุ๋ยเป็นเมล็ดพืชเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับวิธีการก็คือให้ทำการกดคลิกขวาครับแล้วก็ตรงนี้ให้เราเลือกไปที่แปลงครับมันจะมีตัวปุ๋ยให้เราเลือกนะครับ15อันซึ่งตามภารกิจเนี่ย ขั้นตอนในการปลูกพืชนะครับเตรียมแปลงเสร็จแล้วนะครับใช้จอบครับขุดดินเตรียมพื้นที่ครับแล้วก็ต่อไปให้เราทำการใช้ปุ๋ยครับปึ๊บเลือกปุ๋ยนะครับหลังจากนั้นสังเกตที่หน้าจอนะครับในถุงนะครับถุงปุ๋ยตอนนี้จะมีถุงปุ๋ยถุงที่ใส่ปุ๋ยอยู่นะครับทั้งหมด15หน่วยครับโอเคทำการหว่านครับปึ๊บ แล้วก็เมื่อเราทำการหว่านแล้วเราจะเห็นว่าปุ๋ยจะเป็นสีขาวๆครับบวมๆขึ้นมาอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปครับคือการพรวนดินครับ ต่อไปก็เปลี่ยนมาใช้จอบเหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วพรวนดินครับ จะเห็นว่าดินเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวผมทำการขุดตรงนี้ เพื่อให้ดูครับว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ จะเป็นสีส้มๆเหลืองๆอย่างนี้ แล้วก็ทำการพรวนดินก็จะเป็นสีดินเข้มๆอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ไปต่อไปคือการหว่านเมล็ดครับหว่านเมล็ดกลับไปถือถุงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราถือถุงปุ๋ยอยู่นะครับ ให้เราทำการคลิกขวาครับ เราก็ทำการเลือกเมล็ดครับ เมล็ดตรงนี้เนี่ยเราเลือกอะไรก็ได้ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเมล็ดต่างๆนะครับ มันจะขึ้นมาว่าเมล็ดนี้สามารถปลูกได้ในฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ถึงฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูร้อนอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าข้อดีของเกมนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้ามันอยู่ในฤดูหนาว พืชพันธุ์ที่เราปลูกนะครับ มันจะไม่ตายครับ แต่มันจะแค่หยุดการเจริญเติบโตเท่านั้น แล้วมันก็จะเริ่มเจริญเติบโตได้ในฤดูกาลของมันนั่นเองนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ผมเอาเป็นข้าวสาลีไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับ ถุงของเราเนี่ยด้านขวาล่างเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเมล็ดข้าวสาลีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทำการหว่านครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ในส่วนของบทที่ 5 ครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมขอปิดเรียกไปก่อนนะครับ ไปก็สรุปว่าผมปลูกเพียงแค่ 3 ช่องเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นครับ เดี๋ยวมันลั่นใช้ไปครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของบทที่ 6 ครับ มีชื่อว่าความมั่งคั่งนะครับ เราก็ต่อไปเนี่ยสิ่งก่อสร้างที่เราต้องสร้างนะครับ จะเป็นในส่วนของโรงนา โรงไม้ คลังเก็บอาหาร บ่อน้ำ เวิร์กช็อปครับ จริงๆอ่ะตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำการสร้างในส่วนของตัว warehouse ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการสร้าง warehouse ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเริ่มต้นที่จะเป็นการสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะขึ้นแล้ว มันคือการสร้างสิ่งก่อสร้างที่มันจะเป็นในรูปแบบของหมู่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวใน EP หน้าครับ ผมเนี่ยจะทำการย้ายนะครับ ในส่วนของบ้านผมหรือหมู่บ้านผมนะครับ ไปอยู่แถวๆนี้แทนนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปทำการสร้างหลังไมค์ดีกว่า เพื่อความรวดเร็วนะครับ วิธีการสร้างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ก็คือสร้างตาม quest ภารกิจเลย ก็คือจะมีโรงนา มีโรงไม้ คลังเก็บอาหาร บ่อน้ำเวิร์กช็อปครับ และแน่นอนครับบทต่อไปครับ หลังจากที่จบบทที่ 6 แล้ว มันคือการชักชวน NPC หรือคนอื่นๆเข้ามาทำงานในหมู่บ้านเราครับ ก็สาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอ spoil นิดนึงก่อนทำไมเราถึงยังไม่ทำการหาคนมาช่วยงาน เพราะว่าเราจะเห็นว่าเมื่อเราทำการสร้างสิ่งก่อสร้างเยอะๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหตุผลนะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำการหาสักคนหนึ่งหรือชาวบ้านสักคนเนี่ยมาอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ เราจะต้องมีความพร้อมให้เขาไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ ที่อยู่อาศัยนะครับ ในส่วนของอาหารฟืนไม้ต่างๆ เพื่อใช้ดำรงชีวิตนะครับ รวมไปถึงอาชีพต่างๆ ที่เราจะต้องจัดสรรให้เขาด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากลำบากมากครับ อย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมีครับในส่วนของบ้านเพื่อให้ NPC อยู่ครับ อย่างที่ 2 คือในส่วนของ Warehouse และอย่างที่ 3 นะครับ ต้องบอกว่ามันคือกระท่อมที่เอาไว้เก็บอาหารนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ยกระท่อมเก็บของกับกระท่อมเก็บอาหารเนี่ยแยกส่วนกันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรายังมีพวกนี้ไม่พร้อมเนี่ยอย่าหวังเลยครับว่าจะชวนในส่วนของ NPC เข้ามาแล้วจะมีความสุขนะครับ เข้ามาแป๊บๆเขาก็จะไม่มีความสุขทันทีนะครับ โอเค ใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาต่อกันในบทต่อไปนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเกม Medieval Dynasty นะครับก็คิดว่าน่าจะมีต่อนะครับจริงๆอ่ะผมมาชอบเกมแนวนี้มากแต่ว่าคือเกมนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการฟาร์มในการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมันเลยอาจจะน่าเบื่อผมก็เลยคิดว่าคือบางทีอาจจะไม่ค่อยมีใครอยากดูหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ทำคลิปลงนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมเล่นเกมเนี่ยหลายรอบแล้วโอเคก็สมมติว่าถ้ามีคนอยากดูหรือติดตามกันต่อนะสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะได้ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ